สร้างกำแพงก็บ่ได้ยากกว่า ก็ขอแผ่ ขอแผ่นำเฮือนมีแต่
ด้านซอยกันเนาะ
เอาผู้ละห้องละห้อง
แม่นหยัง
ไม่ใช่ข่อยเฮ็ดหมู่นี่
เว้ากันให้ป้าแดงฟัง บ้านเราสิปวดเลยนะ ห่วงบ่กำแพงน่ะ ละด้านละด้านละด้านในบ้าน
เฮ็ดกำแพงน่ะ โอ้ย ยังละสองห้องก็ได้ตั๊ว ห้องละพันสองพันหนึ่ง
แต่บ้านอยากสร้างเนาะ แต่บ้านอยากสร้าง
อ้าว ยายปีสิเอาจักล็อก ยายนั่นสิเอาจักล็อก ก็ถามกันตั๊ว
ยายปีถูกเลขดูนี่สองล็อกพอบ่วะติ
แล้วแต่ เฮ็ดสร้างเป็นห้าล็อกก็แล้วแต่
มันถูกเลขเบิดเฮียนเด้อ
นี่กันนี่บ้านน้ำสิง เอาไว้เด้อ จะได้ออกแต่ทาง บ่ทันได้ออกแต่ทางหลายนั่นเอง คิ้วบ่มีแล้วบัดนี้ แป้งก็บ่ได้ทาเด้อบัดนี้ น้ำหอมก็บ่ได้ใช้ละบัดนี้ งดซะก่อน ผิดวินัย
หน้าก็บ่ได้ล้าง
หน้าก็บ่ล้าง
ขี้เถ้าโลกก็บ่ได้แก้ว
ผ่าน เจ้าต้องฟังพระนัดเว้าเด้อ อันนั้นแฮง
นี่หยังก็
อันบอมน่ะว่าบอมนัดน่ะนะ
เออ
เจ้าต้องฟังเพิ่นเว้าวะ คุยกับข่อยว่ามันเกือบคู่มื้อ <laughs> แนวนั้นแนวนี้ <laughs> เป็นพระก็ต้องอดทนแหล้ว